สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้องจ๋ามีโอกาสมีเวลาได้ออกมาเลาะข้างนอก ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองสะหวันนะเขตฝั่งหน้าก็สิเป็นมุกดาหาร ตรงนี้สิเป็นสถานที่สาธารณะหม่องออกกำลังกายหม่องท่องเที่ยว หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องฝั่งไทยใกล้ๆเองฝั่งมุกดาหารบ่าวบอยเพิ่นบ่มีเวลาออกมามื้อนี้ก็พอดีเจ้สายแดกกับเจ้ดำแล้วก็แม่ต้า เพิ่นมาเยี่ยมเฒ่าแม่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลก็เลยพาเจ้ดำกับเจ้สายแดกออกมาเลาะจักหน่อยเพราะว่ามันอยู่ติดหลังโรงพยาบาลโรงโรงพยาบาลแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้ว่าสิพากัน ไปเลาะตลาดตลาดในเมืองพี่น้องจ๋านานๆที่ได้เข้ามาในเมือง ก็เลยสิพาเพิ่นเลาะจักหน่อย อากาศก็ร้อนๆช่วงนี้ก็เที่ยงพอดีดำนาก็บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง ยากหน้ายากหลังบ่ค่อยมีเวลา สิพาเพิ่นไปเลาะตลาด
สวัสดีพี่น้อง
เอาหนีไร่หนีนามาแล้วแล้วบ่เจ้ดำไร่ดำนาน่ะ
เออนี่ไห้นี่หน้า นี่หน้าหน้ามาปบหน้าหน้ามา
เจ้ดำก็หนีหลาน
นี่ล่ะ
แต่ละมื้อก็อยู่แต่กับหลาน
เออ สามล้อ
มื้อนี้ก็สิพาเพิ่นไปเลาะในตลาดอีกจักหน่อยพี่น้องจ๋าฮ้อนฮ้อนมามาส่งเที่ยงปะเจ้ตลาดเอรถสามล้อเพราะว่าอยู่
ยังคือสิแก่กันเลยอุ้ยมันสิลาก
เอา สามล้อตาย โอ้ยตายแล้วกะว่าสิไปขี่ อันบ่มีวินมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องบ่มีวินรับจ้าง ส่วนใหญ่ก็มีแต่สามล้อแถวในเมือง เวลาสิไปหันไปนี่ก็สามล้อขี่สามล้อสามล้อแถวในเมืองนี่เพิ่นก็ไปเบิดอยากไปหม้องใดพาไปหม้องใดเพิ่นก็พาไป แต่ว่าสิพากันไปเลาะตลาดต่อ เดี๋ยวสิรออยู่คิดว่าอันเพิ่นรอท่าลูกค้าบัดมาเพราะว่ารถเพิ่นเสีย ตอนนี้เฮาอยู่ที่ล้อพี่น้องจ๋า
สามล้อ
เจดำ
กำลังสินั่งตามรอบตลาดพี่น้องเอ้ยเที่ยวตลาด
สิพาเจดำไปเลาะตลาดพกเงินมาจากแสนเจดำ
เออ เออ
เออ
อะไรก็มาแหละ
เออ
โอ้อะไรก็ติด
เพราะว่าอันตลาดก็สิมีของหลายเนาะตลาดในเมืองมันก็สิหลากหลายมีให้เฮาเลือกกว่าแถวบ้านเฮาอยู่แถวบ้านเฮาตลาดในในเมืองก็สิบ่ใหญ่ปานนี้
รอได้ของ เดี๋ยวนี้หอดตลาดวันนี้เชื่อพูดแล้ว
อันตรงนี้สิเป็นสายของพี่น้องจ๋า
ของได้ของ
สายของบรรยากาศดีดีแต่มันเหมาะกับการที่มาเลาะช่วงค่ำๆช่วงห้าโมงหกโมงนี่แหละคือพาหนะนั่งชมเมืองหรือว่าเลาะเมืองก็จ้างสามล้อเส้นทางรอบแคมแม่น้ำโขงอันฝั่งนั่นก็สิเป็นมุกดาหารพี่น้องแต่ว่ามันก็ใกล้สะพานไทยลาวอยู่มุกสวรรณเขตบรรยากาศดีดีแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยก็สิเงียบเหงาไปหลายเติบเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ขายของบ่ให้มีการบ่มีตลาดกลางคืนนะเมื่อก่อนสิมีแบบถนนคนเดินก็สิคึกคืนของกินของขายหรือว่าคนเลาะหลายแต่ช่วงนี้ก็สิเงียบเหงาไปหน่อยแต่ก็ไปมาได้อยู่อันนี้คือโตเมืองสะหวันนะเขตมื้อนี้เราก็สิพาเลาะตลาดตลาดก็มีหลายตลาดอยู่ตลาดใหญ่เนาะมีตลาดเสื้อผ้าของอยู่ของกินสิมีตลาดเช้าตลาดแลงมีอาหารสดมีผลไม้หลากหลายให้เลือกเสื้อผ้าในเมืองก็สิเป็นถนนคอนกรีตพี่น้องจ๋าก็สิมีตึกมีหยังมีบ้านมีบ้านห้องแถวประมาณแถวคล้ายๆคือแถวกรุงเทพอันนี้มันบ่แม่นถนนใหญ่เด้อพี่น้องมันเป็นแถวซอยรถก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกมื้อนี้สามล้อพาชมรอบๆเมืองอันนี้สิเป็นร้านค้า ตลาดก็บ่ไกลจากโรงหมอหรือโรงพยาบาล ส่วนโรงพยาบาลนั้นมันติดแม่น้ำโขง ส่วนใหญ่เขาเลาะตลาดก็สิเลาะกันช่วงตอนเช้า หรือว่ายามมื้อแลงช่วงค่ำๆช่วงสี่โมงห้าโมง ประมาณนี้แหละพี่น้อง
เอามีเวลาที่ตอนน่ะ
เออ แต่เฮามาเลาะช่วงเที่ยง คนก็สิบ่ปานใดดอก อากาศร้อนๆแต่ว่าเข้าในตลาดมันก็บ่ร้อน
เลิกแรกเข้าไปเมื่อ
อยู่ประเทศลาวก็มีหลายเชื้อชาติหลายชนเผ่าคือกันพี่น้องจ๋า ว่าสิเป็นจีน เวียดนาม หลายเนาะว่าสิเป็นร้านกงร้านค้าบริษัท อันนี้ฮอดแล้ว นี่เจ้อันคิวรถเมล์อันเด้โล่งนะบ่ค่อยมีคนพี่น้องเมื่อก่อนนั่นสิมีแบบ เอ่อรถรถมุกดาหารสะหวันนะเขต หรือว่าเป็นคิวรถเมล์ไปหันไปนี่คนหลายแต่ว่านี่เงียบเหงา ตั้งแต่มีโควิดเข้ามานี่สิเงียบเหงาเลยบ่มีฮอดคนเที่ยวบ่มีฮอดรถฝั่งนั้นก็บ่มีรถตู้ก็บ่มีเงียบหลาย
มีรถใช่ไหมคนนี้
เออเมื่อก่อนน่ะคนก็เต็มแม่นบ่นะ
แม่
บ่ได้มีนะคนขายก็จนบ่มีเขาแตกหนีเบิด ฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านขายขายทองพี่น้องหรือว่าขายคำทางฝั่งลาวนั่นเอง แล้วก็สิมีร้านขายโทรศัพท์ ขายรถ ขายมอเตอร์ไซค์ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า มีหมดครบวงจร มันก็สิหลากหลายให้เลือก ป้ายแดงๆนี่แม่นร้านขายทองพี่น้องจ๋าฮอดตลาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นรถโดยสารสองแถว อันนี้ก็สิแม่นส่วนใหญ่ก็สิขายพวกประเภทยาสมุนไพรพี่น้อง ยาสมุนไพรยานวดยาแผนโบราณฮากไม้ไปแต่ว่าอยู่ในตลาดก็คึกคื้นอยู่เด้ ไปทางไหนเจ๊ไปซื้อหยังอ๋อ อันนี้ตลาดขายเสื้อผ้า
ตลาดซื้อน้ำกิน
ไปตอนนี้หิวแล้วสิไปหาซื้อแนวกิน ขายเครื่องประดับเงิน
เอาขายกับสิบพันมีสิบสองก้อน
เออเออขายแบบนี้นะขายถุงสิบพัน
ของกินของใช้ส่วนใหญ่ก็สิมาจากทางฝั่งไทยพู้นล่ะพี่น้อง เนาะ หลายผู้หลายคนก็สิรู้อยู่ ของนำเข้า อันนี้สิเป็นเมี่ยงปลา
อีเจ๊ค้าว่าอันอีหยังก็
เป็นเมี่ยง นำทางโดยเจ๊สายแดก อันนี้สิเป็นตลาดแนวกิน
เขาก็ลงตะลุม
อืม โซนฝั่งนี้ก็สิเป็นขายพวกขนม อันนี้สิเป็นหนังเค็ม หรือว่าหนังงูหนังควายแห้ง
ว่าสิ
สิซื้อแม่นหยังเจ๊
ฝากอีแม่
โอ้ย
บ่มีแนวฝาก ต้องพวกสิหาได้บ่
<laughs> ผู้เฒ่าสิมาเคี่ยวหนัง
นี่ผู้เฒ่าเขามากเลย แนวอื่นแล้วเขาบ่กินได้เฮ้ย
เออ แล้วมักหนังควาย พวงพวงละสิบ
ผู้เฒ่า
แซ่บกว่าเนื้ออันบ่
ผู้เฒ่าตะกี้แถวดีเลยเนาะ
แซ่บกว่าเนื้อได้ กินข้าวกินข้าวหมดติ๊บเลยได้เนี่ย ข้าว
แม่น
ข้าวหมดหนังบ่หมดได้อันนี้ความแซ่บของมันนะ
บ่เปลืองกับข้าวพร้อมบ่
เขาเขาเบิดหนังบ่เบิด อืม
ขายหนัง
เก้าหาพันกีบ
สองห้าพัน
ประมาณเท่าไหร่วะ เก้าแปดสิบ
อืม ประมาณนั้นล่ะ แปดสิบบาท
ยังไง
ไส้กรอกหรือไส้อั่วนั่นเอง โซนนี้แม่นสิเป็นพวกประเภทเครื่องสำอาง อันนี้แม่นตลาดสดพี่น้อง อาหารดิบ อาหารทะเล กุ้ง ปลาหมึก ส่วนใหญ่ก็ของกิน ส่วนใหญ่ก็สินำมาจากทางไทยเพิ่น แม่นบ่ปลาทู ใหญ่ใหญ่เป็นตลาดกว้าง กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปูม้า ปลาหมึก
นี่
กุ้งหอยแครง อันนี้จะเป็นหอยคาง พวกลูกชิ้น กุ้งหอยปูปลา หลักๆแล้วก็สิส่งมาจากประเทศไทยเพิ่นพี่น้องจ๋า อันนี้เขาเจ้าสิมีทั้งตลาดเช้าตลาดแลง ช่วงเที่ยงนี่ก็คนก็ยังบ่ค่อยอันนั้น สิให้คึกคักอีหลีก็ช่วงช่วงค่ำ พุ่นเจ้ ว่าสิเข้ามาหาเลาะซื้อของอยู่ของกิน สังเกตเบิ่ง ไส้กงไส้กรอก ตลาดเขาอันนั้นแล้วพี่น้องจ๋าต้องมาเลาะตอนเช้า เป็นตลาดสดขายผักขายเนื้อขายหมูขายไก่ ผลไม้ ผลไม้ผลไม้ก็ส่งมาจากทางไทยเพิ่น ตลาดใหญ่ ขายผ้าซิ่น
ไม่ยังเลย
โซนนี้ก็อ้าวอาหาร
ตามไปกินเนาะ
หาแนวกิน
ค่ะเอาสองโตสองโตไป
แนวกิน อันนี้ไม้เท่าไหร่นี่
ห้าพัน
ห้าพันเป็นไก่อัน
อืม
น่อง
พอบอกมันยัง
ปลาปิ้งปลาเผา
ตัวเก้าพัน
ฮ้อนๆว่ะ ปิ้งละสามพัน อ้าวเอาตอนนี้
ตำนะไปเอาอยู่หน้าอยู่หน้าโรงพยาบาลเว้ย
แล้วแต่อันซื้อนั่นนี่ก็ได้แล้วแต่
บ่บ่ มันอึดอัดไปอยู่ มันฮ้อน ถ้าเรามีผลไปอยู่
มาก็บ่ได้หยังดอกพี่น้องมาเลาะเบิ่งซื่อๆได้ของกินแค่นั้นแหละสิเอาไปกินเนาะ
อันพี่น้องครั้งแรกที่ได้กินปลาสบะ
ปลาสบะเป็นอาหารทะเลพะเจ้
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ย
นางเข้มซื้อมาฝากชาวแม่
เอ้า มาเที่ยวสวรรค์มื้อเดียวกินของทะเลติ
ปะปะ
ปะเมื่อบ่
ออกเนาะ สังเกตเบิ่งพี่น้องแถวตลาดก็สิเห็นแต่สามล้อเพราะว่าเป็นพาหนะขนส่ง
ขี่คันได้จ้ะ
คันใดคันใดก็ได้
ให้ไปขี่พุ่นบ่ ให้ขี่ทางหน้าผมบ่
อืมข้างหน้าก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นขายเสื้อผ้าพี่น้อง ตลาดเสื้อผ้า
ลายมุมพ่อเลยว่ะ
บัดนี้ก็สิได้เมื่อได้พี่น้องมาเลาะก็ได้แต่ของอยู่ของกิน คุณคุณคันนั่นก็ได้ สิมีแต่สามล้อพี่น้องจ๋า รถโดยสารส่งแถวใกล้ๆขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่งบัดสักครู่สุกคนไปแล้วจ้าเมื่อก่อน เมื่อหากิน ไปแล้วจ้าสบายดี